เจ้าที่เปิดทางรวยสี่วันเกิด รับเงินตลอดมิถุนา มีโชคใหญ่ยกชุด รับทรัพย์รับโชคหลายช่องทาง อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ช่วงนี้จะเริ่มต้นความสำเร็จที่เห็นได้อย่างชัด แถมการงานมีการเดินทางแบบกระทันหัน การใช้ชีวิตแบบกระตือรือร้นในเรื่องของการงาน จะมีงานเข้ามาตลอดทั้งวัน และคุณจะทำมันได้ดี มีชื่อเสียงจากการทำงานดีเยี่ยม ส่วนการเงินจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสได้ขยับขยายฐานะ สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้เลยทีเดียว เงินทองไหลมาเทมา มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ส่วนความรักของคุณวันนี้ ได้ครอบครัวคอยช่วยเหลือ ทำให้สร้างความสุข มีรักที่ดี ครอบครัวอบอุ่น คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรัก ส่วนสุขภาพต้องดูแลสุขภาพให้ดี เพราะโรคประจำตัวอาจจะกำเริบได้ อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร การงานจะเกิดความสำเร็จ เพราะคุณมีความมุ่งมั่นอุตสาหะ และมีความภาคเพียรในเรื่องของการงาน ทำให้การทำงานนั้น คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น ซึ่งจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ การเงินมีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน แต่ก็อาจจะมีเหตุผลที่ต้องใช้จ่าย ขอให้วางแผนการใช้การจ่ายให้ดี จะได้มีโอกาสหมุนเงินทัน ความรักยังอยู่ในช่วงที่สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน ถึงจะมีคนรักได้ ด้านสุขภาพ ต้องระวังเกี่ยวข้องกับขา การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ จะทำให้คุณนั้นทรมานได้ อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ การงานไม่ต้องรีบร้อน ต้องใช้ความอดทนสักระยะ สิ่งที่รอคอยจึงจะสมหวัง จะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และออกหน้าออกตา ทำให้คุณนั้นหมดปัญหาด้านการงาน ส่วนการเงินมีเงินใช้จ่ายอย่างตลอดเวลา มีโชครับดวงดีจากการเดินทางไกลอีกด้วย เลขทะเบียนรถจะให้โชคใหญ่ อาจจะพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็เป็นได้ ความรักมีปากเสียงกันเล็กน้อย เพราะความน้อยใจ ส่วนคนโสด พยายามหาคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ หรือต่างถิ่นต่างแดน เพราะรู้สึกว่าจะเหมาะสมกว่า ส่วนสุขภาพ พักผ่อนน้อย ช่วงนี้ต้องหาเวลาพักผ่อนให้มากๆ ช่วงนี้ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวง ปล่อยปลาจะได้เสริมดวงชะตาให้เกิดความราบรื่น สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์ ด้านการงานมีความก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง มีโอกาสหยิบงานใหญ่ในอนาคตให้ ส่วนการเงิน นักคิดวางแผน ทั้งรายรับรายจ่าย จะทำให้คุณนั้นมีเงินมีงานได้อย่างสมดั่งใจ แถมมีโชคลาภทางการเงิน อาจจะถูกสามตัวตรงๆ จากเลขบัตรประชาชน ด้านความรัก มุ่งมั่นเพียรพยายาม ทำให้ครอบครัวมีความสุข แถมมีโอกาสไปงานแต่ง รวมถึงงานมงคลขึ้นบ้านใหม่อีกด้วย คนโสดมีโอกาสพบรักกับข้าราชการ หรือตำแหน่งหน้าที่งานที่สำคัญ ด้านสุขภาพดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดี คนป่วยอยู่อาการจะดีขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ